ในวันเกิดปีนี้
ไกลที่
ฉันอยากไปหาเธอเพื่อพิสูจน์ให้พ่อแม่เห็นว่าเธอเลือกคนที่ใช่ คนที่ใช่เหรอ
จนเรา
หมายความว่าไง คือว่า
กัน
เป็นแฟนฉันได้ไหม
ฉันไม่เคยเชื่อเรื่องพรหมลิขิต ฉันไม่รู้ว่ารักมีจริงไหมจนวันที่เธอได้เปลี่ยนมันไป
ในวันเกิดปีนี้
ไกลที่
ฉันอยากไปหาเธอเพื่อพิสูจน์ให้พ่อแม่เห็นว่าเธอเลือกคนที่ใช่ คนที่ใช่เหรอ
จนเรา
หมายความว่าไง คือว่า
กัน
เป็นแฟนฉันได้ไหม
ฉันไม่เคยเชื่อเรื่องพรหมลิขิต ฉันไม่รู้ว่ารักมีจริงไหมจนวันที่เธอได้เปลี่ยนมันไป
ในวันเกิดปีนี้
ไกลที่
ฉันอยากไปหาเธอเพื่อพิสูจน์ให้พ่อแม่เห็นว่าเธอเลือกคนที่ใช่ คนที่ใช่เหรอ
จนเรา
หมายความว่าไง คือว่า
กัน
เป็นแฟนฉันได้ไหม
ฉันไม่เคยเชื่อเรื่องพรหมลิขิต ฉันไม่รู้ว่ารักมีจริงไหมจนวันที่เธอได้เปลี่ยนมันไป
ในวันเกิดปีนี้
ไกลที่
ฉันอยากไปหาเธอเพื่อพิสูจน์ให้พ่อแม่เห็นว่าเธอเลือกคนที่ใช่ คนที่ใช่เหรอ
จนเรา
หมายความว่าไง คือว่า
กัน
เป็นแฟนฉันได้ไหม
ฉันไม่เคยเชื่อเรื่องพรหมลิขิต ฉันไม่รู้ว่ารักมีจริงไหมจนวันที่เธอได้เปลี่ยนมันไป
ในวันเกิดปีนี้
ไกลที่
ฉันอยากไปหาเธอเพื่อพิสูจน์ให้พ่อแม่เห็นว่าเธอเลือกคนที่ใช่ คนที่ใช่เหรอ
จนเรา
หมายความว่าไง คือว่า
กัน
เป็นแฟนฉันได้ไหม
ฉันไม่เคยเชื่อเรื่องพรหมลิขิต ฉันไม่รู้ว่ารักมีจริงไหมจนวันที่เธอได้เปลี่ยนมันไป